เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีแฟนๆ
วันพีช
ที่ผ่านทางไปด้วยนะครับผม กลับมาพบกับ One Piece Profile กันอีกครั้งนะฮะที่น่าจะอยู่ซีรีส์เดียวกับคลิปโปรไฟล์ชนเผ่าคุมาเตะใน One Piece นะ สำหรับวันนี้ครับเราจะมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสำคัญอย่างมากในเรื่อง One Piece กันครับ นั่นก็คือตากล้องครับหรือช่างภาพที่ทำหน้าที่ถ่ายรูปโจรสลัดสุดโหดสุดแข็งแกร่งเหล่านั้นแล้วนำมาส่งให้กับทางศูนย์บัญชาการกองทัพเรือนะครับเพื่อทำใบประกาศจับนั่นเอง นั่นก็คือแอทแทชจังมือไฟครับ ชายคนนี้มีชื่อว่า Attach นะครับหรือ Attach ที่หมายถึงแนบมาด้วยนะครับทำไมเรียกยากนิดนึงวะ nickname ก็คือ Attach จังนะครับเขาเป็นตากล้องมากความสามารถที่ลอบเข้าไปในทุกที่เพื่อถ่ายรูปได้ ซึ่งเวลากดชัตเตอร์เนี่ยเขาก็จะพูดคำว่า fire ไปด้วยนะครับก็เลยได้ฉายาว่า Attach จังมือไฟ โดยเดิมทีนะครับใน One Piece เล่มที่ 24 เนี่ยเขาเปิดตัวมาในมุมตอบคำถาม SBS นะครับเพราะว่ามีคนมาถามว่ารูปถ่ายในใบประกาศจับที่กองทัพเรือออกเนี่ยใครเป็นคนถ่ายรูปครับ ซึ่งในตอนนั้นนะครับ Attach จังเราก็มีดีกรีเป็นถึงไคกุนชาชิงบู Captain of the Marine Photography Department หรือหัวหน้าหน่วยถ่ายรูปของกองทัพเรือเลยทีเดียว ซึ่งทำหน้าที่ถ่ายรูปเหล่าโจรสลัดบนโลกมานักต่อนักนะครับรวมไปถึงรูปของพวกกลุ่มหมวกฟางด้วย โดยหน้าที่ของเขาในตอนนั้นก็คือการถ่ายภาพหน้าของสมาชิกกลุ่มหมวกฟางที่เหลือตอนที่ไปก่อเรื่องที่ Enies Lobby นะครับซึ่งแน่นอนว่ารูปของโซโลกับลูฟี่เนี่ยถูกถ่ายไว้นานแล้วทีนี้เรามาดูคนที่เหลือกันครับของอุซปแฟรงกี้กับโรบินเนี่ยเราไม่ติดใจอะไรเพราะว่าถ่ายตอนที่กำลังต่อสู้อยู่กับทหารเรือที่มาพร้อมบัสเตอร์คอลอยู่หรือว่าจะตอนสู้กับ CP9 ก็ได้ทีนี้เรามาดูคนที่เป็นปัญหาที่สุดก่อนครับนั่นก็คือซันจิครับ ย้อนไปในเล่มที่ 45 นะครับตอนที่พวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้เห็นใบค่าหัวตัวเองก็เรียกได้ว่าซันจิเนี่ยแทบช็อกกับสิ่งที่เห็นเพราะแม่งเป็นภาพใครก็ไม่รู้นะครับแถมเป็นภาพวาดที่ห่วยด้วย ซึ่งสาเหตุนั้นเนี่ยก็มีบอกในตอนเดียวกันนะครับเป็นตอนที่ Attach จังเราเนี่ยได้มีบทอีกแล้วนั่นก็คือในศูนย์บัญชาการกองทัพเรือนะครับกำลังคุยถึงเรื่องกลุ่มหมวกฟางกันอย่างเคร่งเครียดนะครับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆ ถึงจะเป็นกลุ่มที่มีจำนวนคนแค่นิดเดียวแต่ทุกคนกลับมีค่าหัวหมดเลย ค่าหัวรวมทั้งหมดมากกว่า600ล้านเลยนะว่าแต่ทำไมชายที่มีชื่อว่า Black Lake ซันจิคนนี้ถึงไม่มีรูปล่ะ แอทแทชจังเนี่ยก็บอกนะครับว่าคือว่าที่จริงผมก็ถ่ายเอาไว้แล้วนะแต่ว่าพอมองรูปถ่ายแล้วช่างน่าตกใจจริงๆนี่คือรูปที่ถ่ายได้พูดได้คำเดียวว่ามันคือปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติลืมถอดฝาครอบเลนส์ออกสินะ เวรจริงๆ ก็เลยถ่ายติดมาแค่ดำๆนะครับพอไม่มีรูปจะลงเนี่ยก็เลยต้องวาดรูปใส่ลงไปพลางๆก่อนนะครับโดยคาดการณ์รูปพรรณเอาจากที่จำได้ สภาพก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็น ซึ่งเหมือนโชคชะตาฟ้าลิขิตและอาจารย์โอดะเล่นตลกนะครับไอภาพวาดมั่วๆนี่ก็ดันมีคนที่หน้าเหมือนรูปในใบประกาศจับนี่อีกนะครับนั่นก็คือหน้ากากเหล็กดูวันนั่นเองครับ พี่แกเนี่ยก็เลยเดือดร้อนไปเพราะซันจินะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้ซันจิมาบาทาลูบพักครับศัลยกรรมเปลี่ยนหน้าให้ ก็เลยถือซันจิเป็นผู้มีพระคุณนะครับเรื่องก็เลยจบด้วยดี แต่ทีนี้ในตอนที่แอทแทชจังเนี่ยครับถ่ายรูปซันจิเอาไว้แล้วลืมเปิดฝาครอบเลนส์เนี่ยเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าพี่แกเนี่ยไปถ่ายซันจิตอนไหนมา ซึ่งใน One Piece Data Book Yellow เนี่ยมีบอกนะครับนิดหนึ่งคือในตอนนั้นนะครับ แอทแทชจังเนี่ยได้อาศัยจังหวะช่วงชุลมุนวุ่นวายบน Enies Lobby เขาสามารถถ่ายรูปของโซเงคิง โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ นิโคโลบิน และแฟรงกี้มาได้อย่างไม่ยากเย็นครับ แต่ก่อนหน้านั้น สำหรับซันจิเนี่ยค่อนข้างจะมีอุปสรรคมากมายนะครับ จนในที่สุดเขาก็สามารถหาจังหวะถ่ายรูปมาได้ แชะในใจเนี่ยเขาคิดว่าสำเร็จแล้ว ก่อนที่เขาจะเพิ่งรู้สึกตัวเอาอีตอนที่ได้รูปของทุกคนมาแล้วนะครับ เอาไปอัดรูปทั้งหมดแล้วเตรียมส่งนู่นแหละว่าของซันจิเนี่ยแกลืมเปิดฝาครอบเลนส์เวรกรรม โดยซีนที่เขาถ่ายซันจิได้ในตอนนั้นนะครับ ก็คือตอนที่ซันจิกำลังทำหน้าอู้ตาเป็นรูปหัวใจนะครับ ตอนเจอแคลิเฟอร์อยู่ แล้วก็ตอนที่โดนแคลิเฟอร์เตะผ่ามากลางหว่างขานั่นเองครับ ซึ่งสีหน้าของซันจิแต่ละแบบเนี่ยก็พอๆกับไอ้ภาพวาดนั่นเลย โดยในตอนนั้นนะครับหลังจบศึก Enies Lobby นะครับภารกิจของเขาก็ยังไม่จบ เพราะว่าเขาต้องตามถ่ายรูปแมวขโมยนามิให้ได้ ดังนั้นนะครับตอนที่พวกกลุ่มหมวกฟางกำลังปาร์ตี้กันอยู่นะครับเขาก็เข้าหานามิด้วยการหลอกนามิว่าตัวเองเป็นนักข่าวของนิตยสารในเมืองนะครับนามิเนี่ยก็เลยโพสท่าถ่ายรูปให้เต็มที่สำเร็จ ส่วนชอปเปอร์นี่ดูจากรูปในใบประกาศจับนี่คงไม่ต้องบอกเลยใช่ไหมครับว่าแอดแชทจังเนี่ยแกเอาอะไรไปล่อชอปเปอร์ก็เลยถ่ายรูปมาได้แบบง่ายๆ แล้วพอได้รูปของทุกคนมาแล้วเนี่ยพอส่งไปก็เป็นแบบที่เล่านะครับซันจิก็เลยซวยอยู่คนเดียว แอทแทชจังมือไฟนะเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในวันพีซเล่มที่ 24 นะครับ มุมตอบคำถาม SBS นะครับก่อนที่จะมาปรากฏตัวในมังงะตอนที่ 436 ส่วนในอนิเมะเนี่ยคือตอนที่ 321 ครับ ให้เสียงพากย์โดยคุณทาคาชิมัตสึยามะนะครับผู้พากย์เสียงเดียวกับลาโอในหมัดเทพเจ้าดาวเหนือ และเอจิเซนซามูไรนันจิโร่จาก Prince of Tennis เจ้าชายลูกสักหลาดนั่นเองครับ
特集組みますか。ああ、ダメだ、見とれちまってる。
ส่วนผู้ให้เสียงภาษาไทยนะครับก็คือคุณไกรวันวัฒนไกรหรือน้าไกนั่นเองครับ
ครับคือว่าผมถ่ายไว้แล้วแน่ๆแต่พอล้างออกมาก็ต้องตกตะลึง นี่คือรูปที่ว่าครับ
เรื่องราวของแอทแทชจังมือไฟตากล้องแห่งกองทัพเรือนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาได้ทำการถ่ายรูปพลาดเพราะลืมเปิดฝาครอบเลนส์แค่57ครั้งเท่านั้นเขาก็โดนไล่ออกไปในที่สุดนะครับ แต่ในเวลาต่อมาครับเขาก็ได้รับโอกาสโดยได้เข้ามาทำงานให้กับ Big News Morgan ประธานบริษัทวารสารเศรษฐกิจโลกใน One Piece นะครับโดยได้เป็นตากล้องต่อ ซึ่งกล้องของเขานั้นก็เป็นแบบที่ไม่มีฝาครอบเลนส์อีกต่อไปนะครับจะได้ตัดปัญหานั้นทิ้งไปเลยและก็ยังคงตะโกน Fire เวลาถ่ายรูปต่อไป โดยเรื่องราวนี้ก็มีบอกไว้ใน One Piece เล่มที่ 90 นะครับซึ่งในงานประชุมโลกตอนที่ แอทแทชจังเนี่ยกำลังถ่ายรูปเจ้าหญิงชิราโฮชิอย่างเมามันให้กับประธานมอร์แกนเนี่ย ก็ดูที่แขนขวาของเขานะครับจะมีสายคาดที่มีตราสัญลักษณ์คล้ายๆรูปไก่มันก็คือตัว WE นะครับ ที่ย่อมาจาก World Economic หรือเศรษฐกิจโลกนั่นเองก็คือเป็นชื่อบริษัทที่เขาสังกัดอยู่ปัจจุบัน ล่าสุดบทบาทของ แอทแทชจังก็คือใน One Piece เล่มที่ 95 นะครับในขณะที่บริษัทวารสารเศรษฐกิจโลกกำลังจะลงข่าวใหญ่เกี่ยวกับงานประชุมโลกทั้งเรื่องที่มีคนตายนะครับแล้วก็เรื่องของผลการประชุมโลกจู่ๆแอทแทชจังเนี่ยก็เดินเข้ามาหาประธานมอร์แกนนะครับว่าท่านประธานครับ มีจดหมายด่วนจากรัฐบาลโลกครับ โดยส่งเช็คมูลค่าสูงลิ่วมาให้นะครับเพื่อเป็นการปิดปากมอร์แกนแล้วก็ให้ช่วยบิดเบือนแก้ข่าวสารให้หน่อยแต่ว่ามอร์แกนเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับแล้วก็สั่งให้เอาเช็คนี้คืนไปเพราะว่าเขาไม่ยอมปิดข่าวแน่ แอทแทชจังเนี่ยก็เลยเผยโฉมออกมาเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองไซเฟอร์โพลของรัฐบาลโลกนะครับพร้อมกับข่มขู่ให้มอร์แกนเนี่ยยอมปิดข่าวซะดีๆก่อนที่จะโดนมอร์แกนอัดซะน่วมนะครับเพราะว่าเห็นอย่างนั้นเนี่ยมอร์แกนมันก็เก่งมากนะครับแล้วบทบาทของแอทแทชจังเนี่ยก็หมดลงแต่เพียงเท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าแอทแทชจังมือไฟของพวกเรานั้นเนี่ยเดิมทีเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลโลกที่ได้รับมอบหมายให้เข้าไปแฝงตัวกับ Big News Morgan หรือเปล่าหรือแค่ในตอนนั้นนะครับแอทแทชจังเราเนี่ยโดนอุ้มไปแล้วไซเฟอร์โพพวกก็ปลอมตัวสวมรอยเข้าไปหามอร์แกนก็ไม่ทราบนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายลับของรัฐบาลโลกมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันคงไม่เซ่อซ่าลืมเปิดฝาครอบเลนส์ตั้ง57ครั้ง ครับผมก็ต้องขอจบเรื่องราวโปรไฟล์ย่อๆของ แอทแทชจังตากล้องมือฉมังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนคงจะได้รู้จักกับเขามากขึ้นไม่น้อยก็น้อยนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าตัวละคร แอทแทชจังมือไฟเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มีความสำคัญอย่างมากในเรื่องวันพีซเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเขาคนนี้เนี่ยไอ้พวกภาพถ่ายบนใบประกาศจับของโจรสลัดเนี่ยก็อาจจะไม่ มีนี่หว่าคือไม่มีมันเนี่ยเขาก็หาช่างภาพคนอื่นมาถ่ายได้ครับผมโอเค แล้วก็ขอตัดเข้าสู่ช่วงสนทนา15คอมเมนต์นะครับ โดยเราจะนำคอมเมนต์เก่าๆก่อนๆจากคลิปก่อนหน้านั้นนะครับมาสุ่มในเว็บสุ่มคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันบ้างอะไรบ้างนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปที่คอมเมนต์ที่1กันเลยดีกว่าครับ เรื่องภาพสู้เรื่องอื่นไม่ได้อยู่แล้ว การต่อสู้สู้7บาปไม่ได้หรอก ผมไม่ใช่แฟนคลับวันพีซแบบชอบคำพูดของไอ้ต้อมก็เลยเข้ามาดู15
ล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย เปล่าฉันไม่ได้ล้อเล่น
โอ้โหโผล่มามันถมถุยวันพีซยับเลยเว้ย แต่จะว่าไปก็จริงนะครับ เพราะว่าผมเคยดู7บาปอยู่เหมือนกันนะฮะ สุดยอดมากครับ โดยเฉพาะฉากสู้เนี่ย แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีค่ายไหนในโลกที่ทำแบบนั้น เอ้ย <laughs> หมายถึงว่าเขาค่ายอื่นคงทำแบบนั้นไม่ได้แน่ๆ ไปที่คอมเมนต์ที่2กันเลยดีกว่าครับ ลูฟี่โดนจับตัวตอนที่เท่าไหร่ครับ ผมดูถึง914แล้วยังหาไม่เจอเลย โอ้ เดี๋ยวตอนที่915มันจะโดนจับแล้วครับ แล้วตอนที่916เนี่ยก็ไปโผล่ในคุก เดี๋ยวรอดูเลยครับ รอดูเลย ไปที่คอมเมนต์ที่3กันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ใครมีเปอร์เซ็นต์เป็นลูกเรือคนใหม่ของกลุ่มหมวกฟางบ้างครับ แครอทครับผม โอเค ไปที่คอมเมนต์ที่4กันเลยดีกว่าครับ สรุปบลูคเป็นนักดนตรีหรือนักดาบประจำกลุ่มหมวกฟางครับ หรือควม2เป็นนักดนตรีครับ ส่วนตำแหน่งนักดาบเนี่ยไม่น่ามี เพราะว่าขนาดโซโลเนี่ยเขาก็เรียกว่าหน่วยต่อสู้นะในกลุ่ม ไปที่คอมเมนต์ที่5เลยแล้วกันครับ พี่จะเล่น Home Sweet Home 2เปล่าครับ เล่นครับผมย้อนดูได้เลยครับ แบบ part เดียวจอดนะครับ แล้วก็ <laughs> คงไม่มีอีกนะครับ หรือไม่ก็อีกนานมากครับกว่ามันจะมีอีก ไปที่คอมเมนต์ที่6เลยแล้วกันครับ อยากให้พี่ทำทฤษฎีแชงคือตัวร้ายครับ เนื้อเรื่องก็ออกมาเยอะแล้ว น่าจะเดาได้แล้วว่าแชงเป็นตัวร้าย ผมขอตั้งข้อสงสัย 1. ทำไมแชงไปพบ5ผู้เฒ่าได้ 2. แชงคูสเป็นลูกของใคร 3. ทำไมแชงถึงไม่ได้ไปเกาะสุดท้ายกับโรเจอร์ 4. ทำไมโรเจอร์ถึงไม่ให้แชงสานต่อทั้งที่เอาหมวกให้ 5. แชงไปหยุดสงครามเพื่อทำไมต้องเป็นแชงด้วยทั้งที่ตัวละครวันพีซตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นแชงด้วย 6. ทำแชงกับหนวดดำต้องสู้กัน ทุกการต่อสู้มันต้องมีเหตุผลที่จะสู้กัน 7. อาจารย์โอดะสร้างตัวละครแชงคูสมาทำไมเพื่ออะไร เป็นตัวกลางหรอ เป็นเพื่อไม่มีกลางครับ มีแค่2ตัวเลือกครับ 1 ครองโลก 2 ปกป้องโลกคือล้มรัฐบาลล้มเผ่ามังกรฟ้าของคุณที่เสียเวลาอ่านครับ
อืม ดีมาก ขอบคุณที่เล่าให้ฟัง
โอเค
ขอบคุณ
ดี
ใช่
ดีมาก
โอเค
ใช่
ขอบใจที่บอก
ใช่
ดีมากดีมาก
เยี่ยมเลย
ใช่ใช่
ไปที่คอมเมนต์ที่ 7 กันเลยดีกว่าครับ งั้นฉากแรกที่ชิกิตีกับโรเจอร์อาจจะเป็นฉากสงครามกับกลุ่มล็อกหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะครับ อันนั้นเป็นตอนที่กลุ่มโจรสลัดราชสีห์ทองคำเนี่ยปะทะกับกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์เลย ส่วนกลุ่มล็อกในตอนนั้นคือแตกไปนานแล้วครับผม ไปที่คอมเมนต์ที่ 8 เลยดีกว่าครับ การขึ้นเป็น4จักรพรรดิเรียงตามนี้ป่ะพี่ 1 หนวดขาว 2 บิ๊กมัม 3 ไคโด 4 แชงคูด 5 หนวดดำ ใช่ครับผม ใช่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 ไปที่คอมเมนต์ที่ 9 เลยดีกว่าครับ วันพีวพ่องอ่ะจะมาถึง 80% เนื้อเรื่องทำคลิปหาอะไรไม่มีสมองเลยมึงวิเคราหน่อยไอ้ควายทำแค่คลิปแค่นี้คนอื่นก็เชื่อมงละครวย
พ่อของเธอจะต้องภูมิใจในตัวเธอแน่
นั่นนะเดี๋ยววันพีซเนื้อเรื่องมันมาถึง 80% นี่ไอช่องนี้เนี่ยมันไปเอาข้อความที่อาจารย์โอดะแกประกาศในงานมาพูดมันไม่หัดวิเครามั่งเลย ดันไปเชื่อคนเขียนวันพีซซะสนิทใจเลยฮะแถมยังมาทำคลิปให้คนอื่นเชื่อตามอีกอันนี้จริงๆเดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวจะบอกคนดูนะฮะว่าเวลามีข่าวหรือประกาศอะไรจากคนเขียนวันพีซเนี่ยอย่าไปเชื่อนะฮะให้เชื่อพี่คนนี้ดีกว่าเพราะว่าพี่เขาวิเคราะห์แล้วไหนดูโปรไฟล์พี่คนนี้ดิ
มีแต่อ่อนลงตอนเด็กมึงเอาแต่กอดควายแล้วมึงก็ไม่ได้กอดคนรอบนี้มาเจอลูกไก่ไม่ได้แปลว่ากูต้องอ่อนโยนโชว์แต่คำขยะขยะนี่เหลือที่พวกมึงบอกคม
ไปที่คอมเมนต์ที่ 9 กันใหม่อีกรอบดีกว่าครับ จะโกดีโรเจอร์ได้ไงดีมันนามสกุลของเมียมันไม่ใช่ไง
โอเค โอเค
ผมให้โอกาสพี่คนนี้ย้อนกลับไปดูหรือว่าไปอ่านมาใหม่แล้วให้แก้ตัวเรื่องโกดีโรเจอร์อีกทีครับ
ขายหน้าคนเขานะเว้ย
หรือไม่ก็ถ้าไม่แน่ใจอะไรสักอย่างนี่ผมว่า <laughs> พี่อย่าเพิ่งออกตัวแรงขนาดนั้น
อ่านหนังสือบ้างนะ ขอบใจที่แดกดัน
ไปที่คอมเมนต์ที่ 10 เลยแล้วกันครับ ทำไมไคโดไม่อยู่แมรี่จัวเหรอครับเห็นเป็นมังกรฟ้าเหมือนกันอ๋ออันนั้นมันมังกรตัวสีฟ้าครับพาม โอเคไปที่คอมเมนต์ที่ 11 เลยแล้วกันครับ วันพีซสำหรับผมมันจบตั้งแต่ตอนที่ 1-150 แม่งไม่มีอะไรหนุกเลยดูออกเลยว่าจะจบยังไงจบแบบที่ 1 ลูฟี่ตายแล้วก็ตัดจบ แบบที่ 2 ลูฟี่ได้เป็นราชาโจรสลัดแต่งงานตัดจบไรงี้ปอรอความคิดส่วนตัวนะจ๊ะจ้ะ ไปที่คอมเมนต์ที่ 12 เลยดีกว่าครับ โอเคย้อนมาตอบนิดนึงก็ได้ <laughs> คือคล้ายๆกับตอนสมัยผมอยู่ป.4 ป.5 นะตอนอ่านนารูโตะหรือนินจาคาถาโอเฮะในหนังสือบูมนะครับว่าตอนนั้นเราก็อ่านตอนแรกเราก็เดาได้เลยว่าตอนจบเนี่ยอาจจะเป็นนารูโตะตายและตัดจบหรือไม่ก็นารูโตะได้เป็นโฮคาเงะในตอนจบครับแหมเดาเก่งพอๆกับผมตอนสมัยป.4 เลยสุดยอดเลย อยากจะบอกว่าใครมาก็เดาได้ <laughs> ไปที่คอมเมนต์ที่ 12 เลยแล้วกันครับ พูดกันตรงๆคือแกไม่เคยหักหลังอะไรหรอกครับคำว่าโอดะจอมหักหลังถูกคิดค้นโดยพวกแฟนวันพีซหน้าส้นมือที่พยายามเดาเนื้อเรื่องและชอบเดาผิด แล้วมันไม่ได้เดาเล่นๆนะมันจริงจังกันมาก พอเดาผิดด้วยความไม่ยอมรับความจริงของพวกมันก็เลยโทษคนเขียนว่าจริงๆพวกมันเดาถูกแล้วเรื่องมันต้องเป็นแบบที่มันคิดนั่นแหละแต่คนเขียนมาเห็นความคิดของมันก็เลยเปลี่ยนเนื้อเรื่องหนีโอดะจอมหักหลังอีประมาณนี้ครับสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สามารถพบได้ตามโลกโซเชียลอย่างยูตรับหรือเพจวันพีซในฟักบุ๊กโอ้โห
รู้สึกจะพูดมากไปแล้วนะยะ
คือ aggressive มากฮะดูฉุนเฉียวเหลือเกินแต่ <laughs> ไอ้เม้นนี่มัน <laughs> คุ้นๆยังไงไม่รู้อะ ผม <laughs> จนผมลืมไปแล้วผมเม้นไปตอนไหนวะ ไปที่คอมเมนต์ที่ 13 เลยแล้วกันครับ อยากให้ในหนังสือมีฉากรับค่าหัวแบบนับเงินให้กันจะจะตาสักทีหนึ่งจะได้รู้สึกว่าค่าหัวพวกนี้มันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขที่ตั้งมางั้นๆหรือว่ามีแล้ว ก็คืออยากให้มีหลักฐานการรับเงินจริงๆแบบว่านับให้ดูเลยใช่ไหมครับเพราะว่ากลัวว่ารัฐบาลโลกเนี่ยจะไม่ยอมจ่ายค่าหัวให้คนที่มารับจริงๆใช่ไหมครับโห สุดยอดเลยฮะ คือเป็นห่วงกระทั่งตัวการ์ตูนในเรื่องนะครับแบบกลัวว่ามันไม่ได้เงินจริงๆ <laughs> โอเคผมชอบมาก หรือว่าแบบกลัวว่าแบบเฮ้ยรัฐบาลโลกมันตั้งค่าหัวไว้แบบนั้นมันจะมีเงินจ่ายหรือเปล่าวะอะไรเนี่ยคือลืมไปเลยว่าวันพีซมันเป็นการ์ตูนนะฮะคือแบบกลัวว่าเอ้ยจะมีการออกใบกำกับภาษีหรือเปล่าหรือว่าจะมีเอกสารการรับเงินมีการโอนแบบ โอ้โหสุดยอด ไปที่คอมเมนต์ที่14เลยดีกว่าครับ สอบถามแฟนช่องนี้ครับตอนพิเศษที่รอตะโกนฉันจะไม่สู้กับนายเพราะนายคือเพื่อนฉันมันอยู่ EP ไหนอะครับจะกลับไปเปิดดู อันมันมีนะแต่ว่ามันไม่ใช่รอตะโกนครับแต่ว่าเป็นลูฟี่ตะโกนอันนั้นจะอยู่ในคลิป One Piece ภาคพิเศษเกียร์4 vs คิซารุกลุ่มหมวกฟางปะทะพลเรือเอกความรู้สึกหลังดูนะครับโหยาวจัง ซึ่งมันเป็นตอนที่ประทับตาประทับใจมากๆนะครับคือแบบว่า ใจผมเนี่ยอยากให้แม่งเอาออกไปสักทีแล้วก็ให้เอา One Piece 4D แบบจริงๆอันเก่านะกลับมามากกว่าแต่ว่ามันก็ยังเสือกหน้าด้านเอามาฉายอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับคือคนที่เขาไปเที่ยวทีหลังเขาก็เลยไม่มีโอกาสได้ดู One Piece 4D อันเก่าที่มันสุดยอดมากๆแล้วต้องมาทนดูไอ้เวอร์ชันเมะงานเผาอันเนี้ย โอเคไปที่คอมเมนต์ที่15เลยแล้วกันครับ ถ้า One Piece จบอาจารย์โอดะจะเขียนเรื่องอื่นอีกไหมครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีการเขียนเป็นการ์ตูนเรื่องสั้นแบบเขียนเล่นๆมาหรือเปล่าในอนาคตแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์ยาวเรื่องยาวลงรายสัปดาห์แบบนี้แกไม่เขียนนะครับเพราะว่าแกบอกไว้นานแล้วว่า One Piece เนี่ยจะเป็นการ์ตูนเรื่องยาวเรื่องแรกแล้วก็เรื่องสุดท้ายในชีวิตของแกนะครับคือทิ้งไว้เป็นตำนานไปเลย ครับผมก็ต้องขอจบช่วงสนทนาแชงคือตัวร้ายสำหรับผมมันสู้7บาทไม่ได้ตั้งแต่ตอนที่1-150แบบนับเงินให้กันหรือควม2เมียมันไม่ใช่ไงวิเขาหน่อยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดหรือว่าฟังแล้วรู้สึกไม่ดียังไงต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ต้องขอจบสัปดาห์วันพีชที่เคยสัญญาไว้ว่าจะทำ10 คลิปรวดนะฮะไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูแล้วก็ติดตามมาจนถึงจุดๆนี้ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแบบนานๆทีนะครับสำหรับคลิป One Piece เนี่ยผมขอกลับมาลงคลิปตามปกตินะครับแล้วก็ได้ <laughs> พักกายพักใจพักสุขภาพจิตด้วยนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆฝันดีครับ